เดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนแกนพัดลมกันนะครับ วิธีการเปลี่ยนแกนพัดลมก็ง่ายๆนะ ขั้นตอนที่หนึ่งเราก็เอาอันนี้วัดไว้ก่อนนะครับ วัดไว้กับตามขอบโต๊ะ หรือว่าเพื่อนๆจะอยากใช้ไม้บรรทัด หรือว่าอะไรก็ได้นะ วัดนะครับ วัด เอาขอบนี่ยันโต๊ะไว้เลยนะฮะ ยันโต๊ะไว้แล้วก็ มาร์กหัวไว้ว่าตำแหน่งอยู่แค่นี้นะครับ แล้วเราก็ตอกออก อาจจะใช้แป๊บกลมก็ได้ แป๊บเหลี่ยมหรืออะไรก็ได้ที่มันมีรูตรงกลางแหย่เข้าไปได้อย่างเงี้ยนะฮะ นะครับ เอาด้านหน้าลง ด้านหน้ามันยาวกว่า เอาด้านหน้าลงไป แล้วก็ตอกลงไป ถ้ามันลงไปสุดแล้วมันยังไม่หลุด เราก็เอาแกนอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นของใหม่เนี่ย เอาท้ายแหย่ลงไป เอาด้านท้ายเนี่ยแหย่ลงไปนะ เพราะเราจะต่อเข้าอยู่แล้วนะฮะ แต่อันเนี้ยมันออกแล้ว อันนี้คือออกแล้วนะฮะ ออกแล้วของเก่า แล้วก็ของใหม่เนี่ยนะฮะ เอาท้ายเนี่ยลง นี่ฮะ แล้วก็ตอกลงไปนะฮะ ตอกลงไปนะฮะ ตอกแล้วก็มาวัดดู นี่เห็นไหมครับ นี่นะฮะ พอดียัง พอดีแล้วนะฮะ เป๊ะเลยนะครับ ก็เท่านี้ครับ ก็เสร็จนะวิธีการเปลี่ยนแกนนะครับ เปลี่ยนง่ายๆ แค่นี้เลยนะครับ นี่ฮะ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่มีปล่องกลางนะฮะ ปล่องกลางอย่างพวกมิตซูบิชิ ฮิตาชิ เนชั่นแนล และพวกนี้เราก็ต้องเอาจับสว่านแล้วก็กระดาษทรายจับปล่องให้มันยุบลงไปก่อนนะ เพราะว่าปล่องมันป่องเกินไป แต่เวลาเราตอกนะมันจะคับจนแกนเนี่ยคดได้นะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีตัวแบบนั้นมาผมจะตอกให้ดูอีกทีนะครับ ส่วนตอนนี้ก็เสร็จแล้วการตอกแกน